นี้เราอยู่กันที่ประจวบ ชริง ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราถึงบ้านพักแล้ว นี่
ขอดูภาษาไทยก่อน
ไป ดู หุยแม่ ใหญ่โตอลังการงานสร้างค่ะ
เห็นไหม
มีสไลเดอร์ด้วย
แม่เปิดแอร์ปะ
มีครัวด้วย ไป
โอ้ยน้องมาหนู
โอ้ย
อุ้ยเตาทีวีใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวละ ตัวละพัน ตัวละพัน แต่กำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับ
การเล่นห่วงยางไม่ให้แตกดูไหม งงมาก อุ้ยแม่เราน่าจะมาสักยี่สิบคนน่ะ บ้านใหญ่เกินไปอ่ะ
เบลเลอร์เบล่า
บ้านเปิดแอร์ทุกห้องเลยอ่ะ บ้านใหญ่เกินไปอ่ะ
มาดูสิ
มันห้องตรงไหนบ้างเนี่ยงงอ่ะ บ้านใหญ่
นี่ก็งงเหมือนกัน
อันนี้ไม่สามอ่ะ
อันนี้ห้องปะ
อุ้ยห้องนี้ก็สวย
มุยแม่ ห้องแบบเยอะแยะมากอะ
เออห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะก้อย ห้องหนึ่งอยู่ข้างนอกนี่เปล่า
เอองงอะ อ๋อ อันนี้คือหนึ่งสองสาม
บอกน่าเลี้ยงปลาคาร์ฟมากเลยอะ
อุ๊ย เป็นไงคุณหมี
สวยสวยสวย
นี่
พี่ฟางกับพี่โอมห้องเดียวเปล่า ห้องไหนก็ได้
ห้องเดียวมาถึงก็คนละห้องแล้ว
เอาห้องนอน
แยกกัน
เอ๊ะ
อ๋อ นี่ด้วยเหรอ โหแม่
สี่ห้องอ่ะ
สี่ห้องอะนอน
ห้องนี้เลยได้ไหม
เอาห้องนี้เหรอ แล้วแต่ แล้วแต่
เคยเอาห้องไหนลูก
อ่ะเธอเอาห้องนี้ใช่ไหม
เอ้ย
อ่ะได้ได้
กดให้ตรงอยู่
โอ้ยอะไรอันนั้นมันอ๋ออันนั้นมันคือห้องเหมือนกันเหรอ
ห้องหมด อ๋อตรงต่ออันนู้นเป็นห้องครัวกับโต๊ะสนุกแล้วห้องนั่งเล่น
อ๋อ ที่แอบดู
แม่เอาห้องนี้ไหม
แม่
พี่ได้หมด
แม่เอาห้องไหนอุ้ยห้องนี้น่ารักจัง
ห้องนี้มีอ่าง เดี๋ยวเราอาบมาถ่ายรูปกันแต่คงไม่ได้อาบน้ำอ่างหรอก
ไม่ไม่ต้องใส่หนูด้วย
อุ้ยแม่ดูนี่ดิเปิดแอร์เลย
อุ้ย เออพี่ฟางห้องนี้ก็เหมาะแล้วนะ
แม่ฟางมันก็ต้องแล้วเปล่า
แอบแม่สองคน
แอบดูกลิ่นกันนะเนี่ย
เออต้องเปิดไว้
กรีบ
แม่ฟังน้องห้องนี้ก็ได้ฟังน้องห้องใหญ่
ได้หมด
น้องเอาห้องเล็กนี้เลย น้องเอาห้องนี้ได้
ทิฟฟี่เอาห้องไหนเอาห้องนอก
แม่หนูข้างนอกไปแล้ว อ๋อเตยแอนแล้วก็มุกสร้อยเฮ้ยข้างหลังมันเป็นอะไรอ่ะ
มุกก็ได้นอนห้องติดหนูก็ได้
โอ้ยกระจกอย่างนี้น่ารักจังเลยอ่ะดูสิ
เนาะ
สามห้อง
เดินกันยัวเยี้ยเลย
หนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
สี่ ห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องครัวมีโต๊ะสนุกด้วย สบายจัง เราไม่มีที่ตามน้ำจิ้มด้วย
นี่โอเค
นะ
นี่
เออเจ็บ นี่คือปูของเรา
เอาเป็น
รอปลาหมึกหนึ่งตัว จุกๆปิดฝาไปก่อน
พอไหมแค่เนี้ย
ไหน
จ้ะ
อาจจะไม่อร่อยเม็ดผักชีไม่มี
มันทำเหมือนตัวเล็กไหม มันทำเหมือนตัวเล็กไหมคะ
ไม่ต้องฝากน้องแอนซื้ออะไรเลยเนาะ ว้า
ว้าวใครอ่ะใครทำ
นำปฏิหารการปู
ทำอะไรกันหรอคะ
แผ่แผ่เมตตาให้ปูที่ยังไม่ตาย
ให้เมตตาให้ปู
ปูเรายังไม่ตาย
ปูน่าสงสาร เดี๋ยวดูตอนแดกนะ
อะไรอะแม่ เราไม่เหมือนปูเลย
อุ้ยทำหน้าโทรมาหาเราอีกแล้ว
เราต้องใส่น้ำในนี้นะ
ใช่เราไม่สนแบบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
คนขอทาน ก็หนูว่าน้ำเปล่าน่าจะ the best กว่า
จริงใส่น้ำแข็งอ่ะชื่นใจ
แม่น้ำกระจายนะ ลงมาเลย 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 แม่ฟางกำลังขี่หมายูนิคอร์นเนี่ยอลังการงานสร้างมากเลยอะแม่ไปดูดิ
เฮ้ยร้องคนเดียวเลยเหรอ พี่หมีร้องเพลงคนเดียวด้วย เออร้องเพลง
คึกจัด มาแล้วไอ้หมู ไอ้หมูยักษ์ มาเลย ขี่ม้ามาหาหนูเลย
<laughs> มาพยศ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ ไอ้นี่มาดิด
ความเดี๋ยวความ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากที่พักแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปแวะวัดถ้ำเขาเต่านะคะ ที่หัวหินเนาะประจวบต่อ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวไปดูว่าวัดเขาเต่าจะสวยไหมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาคุณไปดู
เดิน เป็นไงบ้างครับ วิลล่า
คืนเราสนุกมากนะ สนุกไหม
นี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อซินดี้นะคะ
ผมชื่ออิดนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือเรียกว่าง่ายๆคือเป็นจิตอาสานั่นเองค่ะพี่ วันนี้พวกเรามาประชาสัมพันธ์เรื่องโครงการข้ออภัยทานครูบาบุญล้อมค่ะพี่ เป็นการไถ่ชีวิตโคกระเบือจากโรงฆ่าสัตว์มาอยู่ในข้ออภัยทานนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนนะคะ แวะมาทำบุญหรือมาที่วัดวัดถ้ำเขาเต่านะคะ สามารถมาทำบุญตรงนี้ได้นะคะ พี่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ชวนทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ปังปังปุริเย่รวยๆขอบคุณค่ะ
อ่าหลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดเรียบร้อยนะเราก็แวะมาที่คาเฟ่นิดนึงนะคะ มาดูว่าสวยหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆเลย นี่เราอยู่กันที่ประจวบ